เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะพามาดูข้อสอบแข่งขันกันอีกสักหนึ่งข้อครับผมข้อที่หกสิบสองอ่ะมาดูกันเหมือนเดิม ยังอยู่ในส่วนของตรีโกณเนาะบอกว่า a เนี่ยมากกว่าศูนย์น้อยกว่าเก้าสิบเป็นอะไรครับ quadrant ที่หนึ่งไม่มีปัญหา โอเค ต่อไป ไอ้ก้อนนี้เขาให้มาแบบนี้เลย แล้วถามว่า sec เซตาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ถูกป่ะเออทำไงดี โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเป็นไง งงไหมงง ทีนี้เราต้องจัดกลุ่ม เราจำได้เนาะ sec เนี่ยมันควรจะอยู่กับ tan เพราะว่าเป็นสูตรอะไรครับ สูตร Ma-Ma เนาะ ใครยังไม่ได้กลับไปย้อนดูหกเหลี่ยมมหัศจรรย์เนาะ ตรงนี้เป็นหนึ่งอ่ะย้อนไปดูข้อเก่าๆก็ได้ครับ พี่เบิร์ตทำมาให้แล้ว หกเหลี่ยมมหัศจรรย์นี่ เห็นป่ะ sec กับ tan มาอยู่ด้วยกัน แล้วเราเดี๋ยวเราจะย้ายข้างเป็น sec กำลังสองลบ tan กำลังสองโอเค สามเหลี่ยมเนาะ tan กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ sec กำลังสองก็คือบนกำลังสองบวกบนกำลังสองเท่ากับล่างกำลังสองโอเคเอามาดูกัน เพราะฉะนั้นพี่จะย้าย sec เนี่ยมาอยู่กับ tan พี่ย้าย tan มาลบเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็น sec อะไรครับ sec กำลังสี่เซตาลบด้วย tan กำลังสี่เซตาอ่าแล้วอะไรครับ พี่ย้ายไอตัว cot มาฝั่งนี้ ก็จะเป็นหกแล้วพี่ดึงหกออกมาเลยทันไหมมันก็จะเป็น cosec cosec พี่ขออ่าย่อเป็น ซี เอส ซี แล้วกันเนาะกำลังสี่เซตาลบด้วยอ่า cot กำลังสี่เซตาอ่ะแบบนี้ โอเคป่ะ แล้วมองให้เป็นอะไรครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแบบนี้ ก็จะได้เป็นอะไร หน้าลบหลัง คูณด้วยหน้าบวกหลัง เออ โอเค ไอ้ก้อนนี้ก็เหมือนกันครับ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ซี เอส ซี อ่า ได้แบบนี้ ปุ๊บ เป็นไงครับ แล้วเราจะได้อะไรเอ่ย sec กำลังสองลบ tan กำลังสองเท่ากับอะไรครับ ได้หนึ่งถูกป่ะ ใครไม่ได้ย้อนไปดูเนาะ หรือว่าตัวนี้แอบประทดนิดหนึ่ง ถ้าถ้าแม่นอยู่แล้วเนี่ย ง่ายเลยไม่มีปัญหาถูกป่ะ วิธีจำก็ตัวนี้ก็เป็น sin cos เป็นไงครับ tan อยู่นี่ cosec อยู่นี่ sec อยู่นี่ แล้วก็ cot อยู่นี่ บนกำลังสองบวกบนกำลังสองเท่ากับล่างกำลังสองก็จะได้ tan กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ sec กำลังสองย้าย sec กำลังสองเอา นี่อ่ะ เขียนให้ tan กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ sec กำลังสองเราก็เอา tan กำลังสองย้ายมาลบก็จะเป็น sec กำลังสองลบ tan กำลังสองเท่ากับหนึ่งแสดงว่าไอ้ก้อนนี้เป็นหนึ่ง เห็นปะง่ายขึ้นไหมเหมือนกัน ตัว cosec กับ cot ก็ทำเหมือนกันเนาะเราก็ย้าย cot มาลบก็จะเป็นก้อนนี้ก้อนนี้ก็เป็นหนึ่ง เห็นปะจากที่ยากๆเหลือง่ายขึ้นไหมง่ายขึ้นง่ายขึ้น โอเคไหมโอเคไหม แล้วเราก็ได้อะไรครับเนี่ย ได้อะไรได้อะไรอ่ะดูซิ ตัวนี้ก็จะมี sec กำลังสองบวก tan กำลังสองถูกปะ แล้วฝั่งขวาก็จะเป็นอะไรครับ หกแล้วก็เหลือไอ้ก้อนข้างในถูกปะ cosec กับ cot เออทีนี้ทำไงดี ทำไงดีครับ เห็นไหมมันจะมันมันจะมันจะงงๆหน่อยอ่ะพี่เขียนก่อนนะบรรทัดนี้พี่ยังไม่ทำอะไรพี่เขียนแค่นี้ sec กำลังสองบวก tan กำลังสอง นี่แหละถึงจะเป็นข้อสอบแข่งขันถูกปะ หกคือหกแบบนี้ แล้วก็ cosec กำลังสอง บวก cot กำลังสอง เออ ทีนี้ทำไงได้ครับ เราก็แปลงต่อ สิ่งที่เราแปลงต่อเราก็ดูอะไรครับดูนี่เขาต้องการ sec กำลังสองถูกปะ เขาต้องการ sec กำลังสอง tan เขาไม่ได้ต้องการเพราะฉะนั้นพี่จะแปลงตรงนี้ต่อครับ sec กำลังสองพี่ก็ sec กำลังสองเหมือนเดิม โอเคป่ะ tan กำลังสองเนี่ยพี่มองให้เป็นอะไรครับนี่ไง ก็จะเป็น sec กำลังสองลบหนึ่งถูกป่ะ โอเค พี่ก็จะได้ตรงนี้เป็น sec กำลังสอง ลบหนึ่ง เท่ากับหกคือหกตัวนี้ โอเคป่ะ cosec กับ cot cosec กับ cot อ่าดูนะ cosec อยู่นี่ cot อยู่นี่ เออ เป็นไงครับ ถ้าแปลงให้อยู่ในรูปอะไรได้ รูป cot กับรูป tan เนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าตรงนี้เราก็จะได้เป็นสอง sec กำลังสองถูกป่ะ เราจะได้เป็นสอง sec กำลังสอง แล้วก็ลบหนึ่ง ตรงเนี้ยถ้ามันไม่มี sec ให้เราแต่ว่า cot กับ tan เนี่ยเชื่อมกันได้เพราะฉะนั้นพี่ขอเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเพราะว่าทำไปตรงเนี้ยปุ๊บมันจะติด sec เพราะฉะนั้นไม่เอาอ่าพี่ขอลบนะขอแก้ไขเป็นแบบนี้ พี่ขอเปลี่ยน sec ให้มันอยู่ในรูปของ tan ละกัน มันจะง่ายกว่า เราจะได้อะไรครับ sec ตรงนี้ให้อยู่ในรูปของ tan ก็จะเป็น tan กำลังสองบวกหนึ่ง แล้วก็บวกด้วย tan กำลังสอง โอเค แล้วก็ cosec ก็จับให้มันอยู่ในรูปของอะไรครับ ของ cot ถูกป่ะ เราจะได้เป็นอะไรเนี่ย เราจะได้เป็นหนึ่งบวกด้วย cot กำลังสองถูกป่ะ เท่ากับ cosec กำลังสอง หนึ่งบวกด้วย cot กำลังสอง แล้วตัวนี้ก็ cot กำลังสองก็ก๊อปลงมา แล้วก็เอาหกกระจายเข้าไป ตัวฝั่งซ้ายเราจะได้เป็นอะไรครับ สอง tan กำลังสองเซตาแล้วก็บวกหนึ่ง เท่ากับตัวนี้เอาหกกระจายเข้าไปก็จะเป็นอะไรครับ สอง cot กำลังสองคูณสองก็เป็นสิบสอง cot กำลังสองเซตาแล้วก็บวกด้วยหก โอเคป่ะ โอเคป่ะ อืม ทำไงดี เราก็แปลงไอ้ cot มันคือส่วนกลับของ tan อยู่แล้วถูกไหม เราก็จะได้อะไรครับ ตัวนี้หกย้ายไปลบก็จะเป็นห้าถูกป่ะ tan เนี่ยพี่ขอเขียนเป็น สอง t กำลังสอง แล้วก็ เท่ากับ สิบสอง ส่วนด้วย t กำลังสอง แล้วก็บวกห้า แบบนี้ได้ไหม โอเคป่ะ โอเคป่ะ เออ เราก็ทำไงดี ทีเนี้ยถ้าเราบอกว่า อ้าว พี่จะไปยากอะไร ก็เอา t กำลังสองคูณตลอดเข้าไป <laughs> น้องจะ น้องจะกลายเป็นเท่าไหร่ทันที น้องจะกลายเป็น tan กำลังสี่ทันที พี่ก็บอกว่า อ๋อ ตัวนี้พี่ก็เปลี่ยนตัวแปรนิดเดียว พี่ให้ไอ้ tan กำลังสองเนี่ย เท่ากับ x พี่ก็จะได้เป็นอะไรครับ สอง x เท่ากับ สิบสอง ส่วน x บวกห้า แบบนี้ถูกปะ ได้ไหม เพื่อบางคนจะได้ไม่งง เอา x คูณตลอดก็จะเป็น สอง x กำลังสอง ถูกปะ ตัวนี้คูณเป็น ห้า x ย้ายมาลบฝั่งเดียวกันเลยก็จะเป็นลบ ห้า x แล้ว สิบสอง ก็ย้ายมาลบ ตัวนี้ไม่มีปัญหาเนาะ ลอง ลองแยกไอ้ตัวนี้ดู อ่ะ ขอโยงมาต่อเลยแล้วกัน พื้นที่ไม่พอ ก็จะเป็นอะไรครับ ตัวนี้พี่ก็แยกได้ให้แยกเป็นสองวงเล็บแบบนี้ เท่ากับศูนย์ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็นสามกับสี่เนาะ โอเค ใครแยก factor ไม่ได้ก็ลองดูนะ ลองฝึกดู ได้ สอง x กำลังสอง หลังก็ได้ลบสิบสอง ตัวใกล้ได้ สาม x ตัวไกลได้ลบ แปด x เป็นลบ ห้า x จริง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นอะไรครับ x ก็จะได้เป็นลบสามส่วนสอง กับสี่ ได้สองตัวนี้ออกมา แต่ แต่ แต่ว่าเป็นไงครับ ตัวนี้เป็น tan กับ x คือ tan กำลังสอง ถูกป่ะ กำลังสองปุ๊บเป็นยังไง ติดลบได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดทิ้ง x ก็จะคือสี่ เพราะฉะนั้นเราก็ย้อนกลับขึ้นไปทำครับ เราก็จะได้เป็นอะไรครับ tan กำลังสอง เซตาเท่ากับสี่ โอเคป่ะ เออ แล้วทำไงต่อ ทำไงต่อครับ ซึ่งเราก็รู้ว่าเป็นอะไรครับ เรารู้ว่าไอ้ก้อนนี้ไง sec กำลังสอง ลบ tan กำลังสองเซตาเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับหนึ่งถูกป่ะ อันนี้จากสูตรMa-Ma โอเค แต่ว่า tan กำลังสองเซตาเนี่ยมันเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้น sec กำลังสอง เราก็เลยเท่ากับห้า โจทย์ถามว่า sec เซตา sec เซตาเราก็เป็นจะเป็นเท่าไหร่ เท่ากับ root ห้านั่นเอง ก็จบข้อนี้ โห เป็นไง ยาวเหยียดไหม เออ ข้อสอบแข่งขันเป็นไงล่ะ ใช้ทั้ง เป็นไงครับ ใช้ทั้งสูตรMa-Ma แล้วก็การแก้สมการพหุนามต่างๆ โอเค อ่า ลองดู ลองดู อันนี้ใช้สูตรMa-Ma สองสูตรเลยนะ tan กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ sec กำลังสอง แล้วก็หนึ่งกำลังสองบวก cot เท่ากับ cosec กำลังสอง วิธีจำง่ายๆพี่ให้ trick ไว้แบบนี้ครับ ก็คือเอาตัวล่างเนี่ยเป็นหลัก ก็คือ sec กำลังสองแล้วย้าย tan มาลบก็เป็น sec กำลังสองลบ tan กำลังสองเท่ากับหนึ่งไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ cosec กำลังสองลบ cot กำลังสองเท่ากับหนึ่งนั่นเอง โอเค เขียนป่ะ เขียนป่ะ get เนาะ อ่ะ หรือบางคนบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาได้ tan กำลังสอง จะคิดให้ดูหลายๆแบบนะ tan กำลังสองเท่ากับไอ้ตัวสี่แล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็น tan อะไร tan ก็จะได้เป็นสองกับลบสองถูกป่ะ แต่ว่าอยู่ quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่หนึ่งเป็นบวก แสดงว่าตัวนี้ได้สอง tan คืออะไรครับ ตัวนี้เซตาเนาะ tan คือข้ามชิด แสดงว่าตัวนี้เป็นสอง ตัวนี้เป็นหนึ่ง ตัวนี้เป็น root ห้า โอเคป่ะ และโจทย์ถามว่า sec sec คืออะไรครับ ตรงข้ามของ cos cos คือชิดฉาก ชิดฉากคือได้เป็นหนึ่งส่วน root ห้า แสดงว่า sec ก็คือ root ห้า เห็นป่ะ ทำได้หลายแบบหรือตรงนี้คนแม่นก็ทำได้เหมือนกัน หรือว่าจะไปวาดสามเหลี่ยมก่อนก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย พี่ทำให้ดูหลายๆแบบก็ประมาณนี้เนาะ ข้อสอบแข่งขันข้อนี้ก็ไปฝึกทำกัน โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ